สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนูครับ ด้านหน้าที่ทุกท่านได้ชมก็คืออุโบสถสีน้ำเงินนะครับที่ประดับไปด้วยกระเบื้อง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมด้านในนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ไปชมกันเลยครับบรรยากาศด้านในครับ โบสถ์สีน้ำเงิน อันนี้ก็พาขึ้นมาตรงบันไดนะครับ ระเบียงก็ยังเป็นเนี่ยเขาแปะเอา นี่คือเมื่อขึ้นมาอยู่ชั้น2ก็จะมองเห็น ทะเลนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะ ไหลลงมาตรงนี้นะครับ คือติดกับริมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมเห็นกระเบื้องนะครับที่ใช้ทำ นี่ครับเป็นกระเบื้องที่ใช้ติด กับ ผนังโบสถ์นะครับนี่เป็นกระเบื้อง แล้วก็จะมี ตกแต่งด้วยสีนะสีน้ำเงินนะครับนี่ ถ้าติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มีทั้งแบบที่เป็นแผ่นเรียบ แล้วก็ที่เป็น แผ่นนูนนะสำหรับแปะนะครับ นี่ครับอันนี้คือ ด้านหลังนี้ก็คือผนังที่ ติดไปด้วยกระเบื้องนะครับ ด้านนอกก็จะเต็มไปด้วยร้านค้านะครับ มีข้าวของมาขายเยอะเลย จะเป็นทุเรียนทอด แล้วก็มีเรือชาวประมงตรงนี้ด้วย อ๋อกี่ลำเนี่ย3 ลำ 4 ลำ 5 ลำโอ้เต็มไปหมด ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศของโบสถ์สีน้ำเงินอันสวยงามครับวัดปากน้ำแขมหนูจันทบุรีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ